ใส่หน้ากากก็เพื่อได้ดอกฮ้อน สิเป็นลมก่อน เดี๋ยวเอาหัวซี่ไงหรือหัวนึงยังพ่อขาย เออ เอาหัวใหญ่ดิ ทานยากว่าเป็นหยัง เป็นจังหวัด จ้ะ ถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปก่อน ขายดีบ่มื้อนี้ บ่เป็นการเสียเวลาเนาะ เขาก็สิได้เงินค่าผัก มาซื้อผัก ชีวิตเป็นหยังมีแต่รายจ่าย ขายได้วันใดก็จ่ายวันนั้น บ่เป็นการเสียเวลา ถ่ายคลิปนำก่อน โอ้ ผู้เบิ่งบ่ไล่ตาเป็นหยังบ่วะ ขายดีบ่
เล่นน้ำได้ ลงอาบน้ำได้กันจริงๆ ครับ สินค้าลดราคาครับ จากสินค้าลดราคาจากโรง ทุกอย่าง 100 บาท ทุกอย่าง 100 เดียวครับ สินค้าลดราคา หม้อนึ่ง หม้อแกง หม้อกระทะ ไฟโคมไฟฉาย
ขาด บ่ได้ถ่ายกบโดนแล้วตัวนี้
100 เดียว 100 เดียว 100 เดียว ไป ไป ดอกละบาท
กลับมาที่ร้านของเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้ปลาหมึกของเราเตรียมมาตัวนี้ตัว 80 บาท วันนี้ก็มีตัว 80 บาท แล้วก็ตัว 60 ก็พอได้ขายนะคะ แต่ไม่เยอะ มีประมาณเจ็ดตัว แต่ก็ยังเหลือค่ะ นี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาสายๆ ใกล้จะเลิกแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาเก็บตกของเรา ขอไปดูไม้ละ 10 บาท วันนี้ก็เหลือแค่นี้ค่ะ ส่วนตัวเนี่ยเหลืออยู่สามตัว ขายไปสี่ตัว มี 60 กับ 80 คัดได้ตัวเล็กสุดแล้วนะคะตัวนี้ ก็รู้นะคะว่าจะขายยาก แต่วันนี้ยังถือว่าพอได้ขาย ปกติไม่ได้ขายสักตัวเลยนะคะ ถ้าเรามาตัวใหญ่ๆ เนี่ย เพื่อนๆ กันก็จะกลับกันหมดแล้ว วันนี้เราก็ลงสองร้านเช่นเคยค่ะ นี้ฝ่ายชายเราก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันค่ะ นี่ของฝากเด็กๆ เคยเห็นหรือเปล่า ตัวนี้กบย่าง สรุปนะคะ ร้านของเราก็ถือว่าพอใช้ได้ค่ะ ก็ยังดีค่ะ ได้อยู่ที่ 3,000 บาท ฝ่ายชายเราก็เกือบๆ จะ 2,000 รวมๆ กันแล้วก็อยู่ที่ 4,000 กว่าบาท เกือบๆ จะ 5,000 ส่วนตอนเย็นเราก็ขายตามงานค่ะ วันเย็นวันอาทิตย์น่ะ เราขายที่ ประเพณีออกพรรษาแถวๆบ้านก็ได้อีก 2,000 กว่าบาท รวมแล้วก็ เกือบๆจะ 7,000 ก็ถือว่าดีค่ะวันนี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ บริเวณตลาดนัดของเรากว้างขวาง แต่วันนี้ก็ไม่เต็มเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าติดออกพรรษานะคะเพื่อนๆ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ